สวัสดีครับทุกคนครับ วันนี้จะพาทุกท่านมาว่าด้วยเรื่องน้อยหนานะครับ ทดลองดูว่า การเพาะเมล็ดน้อยหน่าเนี่ย แบบไหนมันจะ งอก เร็วหรือช้ากว่ากันนะครับ โดยแบบที่หนึ่งนะครับ ผมจะใช้ ครีมนะครับ บีบตรงหัวเปลือกมัน ส่วนแบบที่สองผมจะใช้ แบบ เพาะลงไปเลยครับ หลังจากที่จัดการกินน้อยหน่าไปนะครับ เราก็เอา เมล็ดมัน มาล้างมือออกให้หมด ทำการล้างออกให้หมดนะครับ แล้วก็เทน้ำออกนะครับ นี่ครับ เราใช้ครีม บีบตรงหัวปลายมันครับ ให้มัน เปลือกมันกระเทาะนิดนึง เนี่ย อ่ะอีกเม็ดนึง
สามลูกเลยเหรอ โอ้โห โคตรจะนำ อ๋อนะ
เนี่ย ให้มันแตกดังเพาะนะครับ
ไหน
ลองดูว่ามันจะ ใช้เวลากี่วัน ในการงอก
อู้ พ่อ ตื่น
ครับ ใส่เลยครับ ใส่เลย นี่ เม็ด นะครับ ลองดูอีกครั้งหนึ่งดังเพาะ อ่าอ่ะเสร็จแล้วลูก เอาไหมพ่ออีก
ใส่จานเลยบอก
ครับ ใส่จานเลยครับ นี่ครับ ได้มาแล้วครับ เม็ดที่ผม ใช้วิธีบีบตรงหัวมัน นะครับ จะประมาณนี้ อ่าเรามาลองปลูกดูเลยครับ ส่วนเม็ดที่ ผมบีบหัว ผมจะปลูกใน กระบะสีฟ้านี่นะครับ กระบะสีฟ้าปลูกไปเลย ลองเปรียบเทียบดูว่าการบีบ กระเทาะออกกับ ปลูกแบบเพาะแบบธรรมดา จะใช้เวลาต่างกันประมาณเท่าไหร่กี่วัน เดี๋ยวเราค่อยมาดูกัน ครับปลูกไปก่อนเลยครับ นั้นเราก็ดันเข้าไปเลย ดันลงดินไปเลยครับ ใครเอ่ยมาช่วยพ่อทำอ่ะใครเอ่ยชื่ออะไรครับ
น้องกาครับผม
โอเคนะ ที่ผมไม่ได้บีบ ตรงหัวตรงปลายมัน ผมจะลองเพาะใน ถังตัวนี้ครับ ทดลองดูว่า จะใช้เวลาประมาณเท่าไหร่ อ่า
พอเราเหยียบตรงนี้เลย
ต้น ต้นกล้ากดลงไปเลยครับ
พ่อครับ
กดลงไปเลยลูกกดลงไปเลยครับ กดลงไปเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวให้มันอยู่
กระบะอันนี้ที่ผมได้เพาะไว้ เป็นน้อยนาหนังครับที่เพาะไว้ หนึ่งสองสาม สี่ห้าหกเจ็ด แปด เดี๋ยวผมก็ได้ได้ย้าย ไปเพาะไป ไว้ใน
ดีที่เธอจะเจอเจอมา
อันเล็กๆครับ ที่เตรียมไว้แล้ว
ดี
เนี่ยผมจะพามาดูน้อยนานะครับที่ผมได้ปลูกไว้ อายุน่า น่าจะประมาณ สองปีครับ ประมาณสองปี นี่ครับ ซึ่งเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะผมก็ได้ตัดแต่งไป นะครับ ตัดแต่งกิ่ง ตัดกิ่งออกประมาณ ประมาณหนึ่งคืบครับ ห่างจาก ลำต้นประมาณหนึ่งคืบ เพื่อ บังคับให้มัน ออกดอก แล้วก็ออกใบใหม่ นะครับ ซึ่งสองปีก็ติดลูก ปีนี้นะครับก็ พอได้กิน นี่ครับมาดูลูกนี้ ลูกนี้น่าจะแก่แล้วนะครับตรงนี้ โอ้ ลูกนี้สุกแล้วครับ ผมจะเก็บก่อน นี่มาดูกันนี่ครับ แสงเยอะ นี่ นี่ครับสุกแล้วครับลูกนี้ เนี่ย นี่ นี่ครับจะมีเพลี้ยแล้วก็มด มาเกาะกิน ดูดน้ำเลี้ยง นี่เริ่มออกแล้วครับตัวนี้ ตัวนี้เริ่มออกแล้วครับเนี่ย เห็นไหมครับเล็กๆ จะเริ่มออกใบแล้วครับ นี่ครับทางนี้จะเห็นชัดกว่า นี่ครับ จะมีใบ ค่อยๆโผล่ออกมาแล้วครับ หนึ่งปีเราจะสามารถตัดแต่งได้ประมาณสองครั้ง ครับ เพื่อบังคับให้เขาออกลูก ถ้าไว้ ให้มันสูงครับมันจะเก็บลูกยาก ถ้าเราตัดแต่ง ตัดแต่งบ่อยๆอ่ะ มันจะเก็บลูกง่ายครับลูกมันจะ อยู่ประมาณนี้ครับเราสามารถเก็บได้เลย ลูกนี้ก็น่าจะแก่แล้วครับแต่มันมีมดอยู่ ครับยังไงก็ฝากกด ติดตามนะครับกด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้แก่ ช่องใหม่ ของผมนะครับช่องเกษตร มือใหม่ สำหรับวันนี้ก็ ขอลาไปก่อนครับ พบกันในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ